เริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้น รถครอบครัวหลากหลายสไตล์ เข้าไปดูรายละเอียดในคลิปครับ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดู Hyundai H วัน กันครับ รถปี สองพันแปด ครับ คันนี้ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือ รถครอบครัวขับไปแล้ว สองแสนสามหมื่น กิโล เกียร์อัตโนมัติ สภาพดี เท่านี้เลยนะครับ รูปภาพก็ลงไว้ไม่เยอะนะครับ ดังนั้นสิ่งที่คนสนใจจะต้องทำก็คือ โน้ตไว้ครับ ว่าจะสอบถามอะไรบ้าง แล้วก็โทรไปขอวิดีโอคอลดูรถครับ ตรวจสอบรถว่ามีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง สอบถามรายละเอียดต่างๆ ผ่านวิดีโอคอลครับ แล้วก็ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบเล่ม รายละเอียดของเล่มให้ชัดเจนให้ครบถ้วนครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ไปตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ คันนี้อยู่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ ท่านไหนที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ Honda ซี อาร์ วี สองจุดศูนย์ iVTEC Generation ที่สอง รถปี สองพันสี่ ครับ เป็นตัวท็อปสุด บอดี้ ห้าแปดแปด เครื่องยนต์ เค ยี่สิบ เกียร์ออโต้ ขับ สี่ โฟร์วิลไดรฟ์ แอร์แบ็กคู่ ดิสเบรก สี่ ล้อ ภายในเบาะหนังทั้งคัน พวงมาลัย power central lock สีทองมีริ้วรอยตามการใช้งาน แอร์ออโต้ แอร์แบ็ก สองลูก กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ยางดอกเต็มใช้งานได้ ก็ตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูรถตัวจริงครับ รถสวยไม่มีอุบัติเหตุหนักหน้าหลังเดิม เล่มพร้อมโอน ปีภาษีไม่ได้บอกก็สอบถามหรือดูในเล่มดูครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาท ขายเงินสดเท่านั้น ก็ไปต่อรองราคากันที่หน้ารถกันดูครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ เพราะว่ารูปภาพเจ้าของลงไว้ไม่เยอะครับ ตรวจสอบรายละเอียดผ่านวิดีโอคอล ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ ตรวจสอบให้หมดครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับ รถอยู่รังสิตคลองสองปทุมธานี ไปโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Land Rover Freelander สองจุดศูนย์ กันครับ รถปี สองพันห้า ครับ คันนี้เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าครับ โฉม minor change ไฟหน้าใหม่ จัดทรงเปลี่ยนล้อแล้ว ยาง เอ ที ใหม่ ห้า เส้น รวมทั้งล้ออะไหล่ เครื่องดีมากๆ ความร้อนไม่มีปัญหาทางไกลสบาย ไปหลายจังหวัดในไทยเหยียบติดเท้ามากแรง อยากได้ความประหยัดไปติดแก๊สหน่อยใช้คุ้มเจ้าของว่างั้นนะครับ ช่วงล่าง firm ตามสไตล์ Land Rover ไม่มีออดแอดใช้ได้ยาวๆ เอกสารครบภาษีไม่ขาดต่อ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทต่อรองได้ อันนี้ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันดูนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ ขอดูเล่มตรวจสอบเล่มผ่านวิดีโอคอลก่อนครับ จากนั้นไปดูรถตัวจริงครับ รถอยู่แถวศรีสมานกรุงเทพมหานคร ดูรถตรวจสอบรถตัวจริงให้เรียบร้อยให้ครบถ้วนค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ Ford Escape รถปี สองพันสี่ ครับ เครื่องยนต์เดิม วี หก สามพัน ซีซี เกียร์อัตโนมัติ โฟร์ wheel drive ใช้งาน สอง ระบบครับ น้ำมันและแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดประหยัด สีภายนอกมีริ้วรอยตามสภาพ บอดี้สวยหน้าหลังเดิมไม่มีชนหนัก ล้อแม็กเดิมโรงงานมีแหลกหลังคาครับ พร้อมขนของพร้อมลุย ภายในเบาะหนังเดิมโรงงานมีขาดบ้างแตกลายงา เท่าที่ดูจากรูปน่าจะเป็นเบาะคนขับนะครับ เพราะเขาหุ้มเบาะไว้ก็ลองขอเปิดดูครับ คอนโซลสวยไร้ริ้วรอย ช่องแอร์ไม่มีแตกหัก แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าใช้ได้สองบานหน้า คู่หน้าใช้ไม่ได้ อันนี้ต้องไป service มั้งครับ เครื่องยนต์ดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลสบายความร้อนปกติ เกียร์ดีไม่มีกระตุกกระชาก smooth เปลี่ยนดีช่วงล่างดี ภาษีปี หกแปด เล่มเอกสารครบตรงเล่มทุกอย่าง ราคาเจ้าของเปิดไว้ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็ตามที่รายละเอียดที่ลงไว้ครับ ก็อาจจะต้องมีงานเก็บอยู่บ้างนะครับ ราคาเจ้าของเขาถึงเปิดถูก แล้วก็ติดแก๊สลองตรวจสอบดูว่าติดแก๊สลงเล่มหรือยังด้วยนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ แล้วก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ จากนั้นค่อยไปดูรถตัวจริงครับ รถอยู่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ เจ โค หก EV Long Range รถปี สองพันห้า ถ้าอ่านยี่ห้อเขาผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเคยรู้จักเหมือนกันครับ พอดีเห็นหน้าตาแปลกๆเหมือนโรโบคอปก็เลยเอามาให้ชมกันครับ เป็นตัวท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อครับ เป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับ EV ครับ เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive สีขาวสีเดิมสวยทั้งคัน สภาพป้ายแดง ล้อแม็กขอบ สิบเก้า นิ้ว ยางใหม่เอี่ยม เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าสีดำ จอกล้องถอย สามร้อยหกสิบ องศา ลำโพง Infinity หลังคาแก้ว ม่านหลังคาปรับไฟฟ้า เลขไมล์ แปดพัน กิโลนะครับ ก็ด้วยความที่รถปี สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่กี่เดือนนี่เองครับ รถมือเดียวออกห้าง กุญแจครบพร้อมการ์ด เอ็น เอฟ ซี ถ้าดาวก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ที่เจ้าของลงไว้ รถใหม่มันล้านหนึ่งแสนครับ เขาเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูข้อมูลนะครับ ไม่ได้ตรวจสอบ ยังไม่มีเวลาขนาดนั้น ท่านไหนสนใจก็ไปตรวจสอบข้อมูลกันดูนะครับ ราคาเงินสดที่เปิดไว้คือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงไปตรวจสอบรถไปต่อรองโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ รถคันนี้อยู่แถวเกษตรนวมินทร์กรุงเทพมหานครครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ช่วงบอกทริค เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Land Rover Freelander สองจุดศูนย์ วี หก กันครับ โดยความที่เจ้าของเขียนไว้ในรายละเอียดว่าถ้าจะให้ประหยัดก็ไปติดแก๊สครับ ผมก็เลยหาข้อมูลอัตราสิ้นเปลืองของ Freelander สองจุดศูนย์ วี หก มาให้ชมกันครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง หกถึงเจ็ด กิโลลิตรครับ นอกเมือง เก้าถึงสิบ กิโลลิตร เฉลี่ยก็ เจ็ดจุดห้าถึงแปดจุดห้า กิโลลิตรครับ อันนี้ก็ต้องถือว่าบริโภคเยอะพอสมควรครับ ดังนั้นก็ติดแก๊สก็น่าจะดีกว่านะครับ ท่านไหนสนใจมองหารุ่นนี้อยู่ก็ลองเอาข้อมูลไปพิจารณาในการเลือกซื้อรถกันดูนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และถ้าต้องการให้กำลังใจช่องมากกว่านั้น เพียงกดปุ่มสมาชิกได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ กดยกเลิกได้ตลอดครับ ขอบคุณมากๆนะครับ